ปูนได้กล้วยกล้วย
อ่ะ
ปูน
ใครอยากได้ก็ไม่ได้
ทะเบียนนะครับมีเลขตามนี้สองห้าหกห้า
สองห้าหกห้า
ทะเบียนรถไอ้ทะเบียนรถ
สองสี่สองสี่กพสองห้าหกห้านะครับป้ายทะเบียนรถนะ
พศ
เดี๋ยวเดี๋ยวของใครของ
พศ
พศ
หันด้านหน้า
ว่าซอยยังไงเด็กเขียนไว้
หันด้านหน้ามาดิอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เจ็ดเจ็ด
ป้าคะป้าคะรถทะเบียนรถอันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรคะ
ฮะเฮ้ยตั้งชื่อว่าอะไร
ตั้งชื่อว่าอะไรป้า
สารฝัน
ฮะสาร
สารฝัน
สารฝัน
เออเฮ้ยเพราะอยู่
ว่าต้องเอาไปเรียนต้องสารฝัน
เอออ่ะ
อ้าว
รถนี้มีชื่อว่าน้องสารฝันค่ะ
เรียบร้อย
ผู้สาวนี่ก็กล้วยซุกเป็นคือ
รับรถเรียบร้อยแล้ว
ได้กล้วยมาแล้วได้กล้วย
น้องสารฝัน
ชื่นชื่อกล้องใช่ป่ะเห็นบ่บอกเขาให้เอากล่องมาใส่นะ
อืม
ไม่มีกล่องข้างหลัง
โอ้ตรงนี้มีมีโอ้ตรงนี้มีที่เก็บกล่อง
เอ่อของน้อง
ป้าก็นึกว่าเอาไว้เลยเวลานั่งสามคน
โอมนะคะ นะคะน้องก็กำลังเรียนมัธยมนะคะปีที่สี่แล้วที่โรงเรียนเต่า
เขาต้อง ซื้อกล่องมาใส่ กล่องเก็บของ
มันนิ่มดีเนาะเวลามันสตาร์ท
ต้องซื้อกล่องมาใส่
มันค่อยๆรื่น
รถใหม่รถใหม่
ไม่เหมือนรถเรา
ฟังนะอยากได้
มันไม่เหมือนรถของใครบางคนแถวนี้เหมือนอะไรสักอย่างจะหลุดออกจาก
เหมือน เราซ้อนกันหลายๆคนอะเนาะ
ใส่เลยบ่
เออใส่เลยแล้ว
มุกมุกมุก
นี่ลุงเลยชอบมีมุกตลอด
มันยังไม่มีป้ายแต่เอาเอาเหล็กใส่ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะหายเพราะถ้าถ้าไม่ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหาย
รถใหม่ รถมอเตอร์ไซค์ใหม่โอม
เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาเบิ้งดูพ่อใหญ่มาให้โชคให้ลาบเป็นร้าน
อ่าตาชาญไปให้โชคให้ลาบหลานเด้ได้รถใหม่ด้วย
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาไปหัดขับเลย
อ่า
หัดขับมอเตอร์ไซค์เลย
เนี่ยกลิตามาชมรถใหม่ของหลาน
โอมเป็นเนี่ยโอมนะยังบ่เป็น
อ๋อ
ยังบ่เป็นโอมยังบ่เป็นยังไม่เป็น
อืม
มาต่อยกับ
คุณตา
มาต่อยกับโอมแล้วไม่รู้ใคร
แต่ว่าวันนั้นว่าจะไปหัดให้ที่โรงเรียน
น้องสารฝันนะคะ
ว่าจะไปหัดให้ที่โรงเรียน แต่ว่ายังไม่ได้ไป
ผมว่าได้ไปได้ไปมาค่อยติดครับไม่ได้แกะอีก
เดี๋ยวก็อีกไม่วันอีกวัน
โอ้ยเป็นเดือน
เป็น
เดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่ง
นี่ลุงก็ใส่ไว้ก่อนนะคะ
หาไปเจอ
มันจะหาไม่เจอก็เลยใส่ไว้ก่อนขนาดคุณเจรถเป็นยังเฮีย
ผู้ใดเอาไปละ
แมว
โบแมนโอ้โบแมนเราจะสกลนครจะดีเนาะโบแมนจะดีเนาะกรุงเทพมหานครโอ้เจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครนี่นะ
คือไปหอดเร็วแท้ติตา
สมมติสมมติซื้อ
เดี๋ยวถามแน่ว่าถามแน่ว่าคือพ่ออยู่ว่าอันผู้เจ้าของไปซื้อรถเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่สมุทรปราการหมดบางกุกอกก่อนรถยนต์คือพ่ออยู่ว่า
แล้ว
เอาแล้ว
ว้าวความหลังอีกแล้ว
มีประเด็นนะครับมีประเด็นคณาชาญ
ถึงจะทำเลยเด้อเอามาหรอบ่ท่านหอดซ้ำทั้งนั้น
ยังบ่หอดอยู่เต้
อันถามว่าเพิ่นถามหาลูกหาเมียกันมาหอดหัวย่างย่างย่าง
โอ้ข่อยก็ลงของข่อยอยู่
ลงรถมาแล้ว
เอากระลงคลิปอยู่
ลงกระซ้ายลงบ่นั่น
นั่งได้มนเข้าไปมาแต่ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้
ไปทางไหนเนาะ
เอาไปไว้เผาที่โหดิ
โอ้คู่ใจนะบอกรถคู่ใจคันแรกในชีวิต แม่นบอก
รถไฟแดง
ป้ายแดง
คันแรก
แล้วมันอยู่ใส่ละสักขั้นแรกเจ้าน่ะ
ก็ไปไปนั่นปู่
อัน
มันได้คลิกไปนั่นเลย
โอ้โอ้โอ้
กรุงเทพเลยน่ะ
ที่ที่เออแตนขี่รถไปขี่ไปรับลูกๆนะ
แสนพรเป็น
ขี่ขี่ไปรับแล้วลงข้างทาง
เออพรเป็น
ตอนฝนตกหนักจำได้ เพราะว่าป้าแตนเนี่ยจะไปรับเด็กๆเด็กที่โรงเรียน
อืม
เช้าเย็นเช้าเย็นใช่แล้วก็เห็นขับตอนช่วงฝนตกรู้สึกว่าจะวิ่งไปรับ
เอาอันนี้ใส่เอาไว้เฉยๆนะเพราะว่ามัน
บ้านหลัง
ใส่ไว้เฉยๆค่ะ
จะหาย
เพราะว่า
น้องโอมจะไปเรียน
ป้ากลัวมัน
ต่องอยก็ดีแล้วจะมีมอเตอร์ไซค์ครับ
เดี๋ยวหาไม่เจอ
เวลาไม่ทันโรงเรียน
แต่ว่าใส่ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
เวลามาต่อยไม่ทันรถนักเรียนซ้อนหน่อยเด้อโอมเด้อ
ต้องรออีกหนึ่งเดือนค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาต่อยก็สอนท้ายหน่อยมาต่อยเลย
อ่ะอันนี้ก็
อืม
ว่างเด้อไปโอม
รถคันใหม่นะ FC
สวย
เอ่อชื่อน้องสารฝัน
จิ้มเลยจิ้มหน่อย
ไอติม
อ้าวเอาเรียกไอติมหน่อยลุงจะกินไอติม
อันนี้ลุงเรียกไอติมฉลองรถคันใหม่นะครับฉลอง
ตายเจอมาดัน
ไปจิ้มนะ
อืมจอดแม่เพิ่นสงสัยเพิ่นบ่อยากขายปานใด
คลิปนี้ไปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
งานกล้องหลาย
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ